เงินก้อนเล็กกับเงินก้อนใหญ่ แล้วมันจะทำให้คุณดึงดูดเงินเพิ่มขึ้นได้อย่างไร ทุกวันนี้เนี่ยคุณจะเชื่อหรือไม่ว่าภายในจิตใต้สำนึกลึกๆของมนุษย์เนี่ยมันจะมีตัวเลขนะครับตัวเลขของเงิน ที่เราเรียกว่า big money กับ small money คือคุณรู้สึกว่ามันเป็นเงินก้อนเล็กสบายๆ เวลาที่คุณพูดถึงเงิน 100,000ใครที่รู้สึกว่าเงิน 100,000เป็น big money แล้วใครที่คิดว่าเงิน 100,000สำหรับคุณเป็น small money ครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เรารับรู้ไว้นะเรา perceive เรารับรู้ไว้ว่ามันเป็นเงินก้อนใหญ่ ตามกฎแรงดึงดูดแล้วเนี่ยมันจะยากขึ้น ถ้าคุณพิมพ์ว่ามันคือ big money เมื่อไหร่มันคือ big money เมื่อไหร่ปั๊บกฎแรงดึงดูดเนี่ยก็จะทำงานในลักษณะที่ว่า difficult to attract มันยากขึ้นที่จะดึงดูดได้ ส่วนใครที่ตอบอย่างจริงใจจากความรู้สึก from your heart นะว่ามันคือ small money มันคือเงินก้อนเล็กเนี่ย law of attraction ก็จะบอกคุณเลยว่านี่มันเป็นเรื่อง easy to attract มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่ฉันจะเสกมัน ฉันจะดึงดูดหรือจะทำให้มันเกิดขึ้นเป็นความจริง ฉะนั้นถ้าคุณสามารถค่อยๆ change your feeling นะให้ขยับไปนะเป็นเงินก้อนที่ใหญ่ขึ้นทีละนิดได้ คุณก็จะดึงดูดเงินได้มากขึ้น